อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เขาถามว่า อะไรคือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง Tag Pass นะครับ แล้วก็ Soft Soft T แล้วก็ Giant on Nirvana Heart Shape Box นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Heart Shape Box นะครับ เอ่อคือ Heart Shape Box ราคาไปไกลแล้วนะครับเนื้อเสื้อพวกพวกเสื้อ Nirvana Heart Shape Box เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าคนที่เอาไปใส่เอาไปขายเนี่ยนะครับ จะจะทราบดีว่า เรื่องป้ายเนี่ยเรื่องป้ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลกับการสวมใส่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ซื้อไปเพื่อเป็นการลงทุนเนี่ย ผมจะบอกแบบนี้นะครับ ถ้าในเคสของป้าย Soft Tee เนี่ยกับ Giant ผมบอกก่อนนะ Giant น่ะป้าย Giant จะมีอยู่สองแบบอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอาหน้าจอขึ้นดีกว่านะครับ มันจะน่าจะได้เห็นภาพมากกว่าเดิมแป๊บนึงนะครับเอ่อนี่อ่ะรูปนี้แล้วกันอ่ะเอานี้แล้วกันนะ เห็นรูปไหมเห็นภาพไหมครับ เห็นภาพเนาะ คือเอาใจแอนก่อน Giant ป้าย Giant ที่อยู่ในป้าย Giant ที่อยู่ในเอ่อ Heart Shape Box หรือว่า Nirvana รูปหัวใจนะครับ มันจะมีป้าย Giant ที่อยู่ในประมาณปีเอ่อไหนนะชมชมเนี่ยเห็นเห็นเมาส์ผมไหมเนี่ยมันจะมี Giant โฉมนี้นะครับ เห็นไหม Giant โฉมเนี้ยคือ เก้าสิบสาม เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ Giant แบบเนี้ยที่อยู่ในปีเก้า เก้าสิบสาม แบบเนี้ยที่เป็นตะเข็บเดี่ยว มันจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นที่เป็นตะเข็บเดี่ยวกับตะเข็บคู่นะครับสองอันเนี้ยถามว่าแตกต่างกันไหมผมบอกเลยว่ามันแตกต่างในเรื่องของความหนาของผ้าและก็ทรงเสื้อนะครับ ที่ที่แตกต่างกันก่อนนะครับ detail ก่อนนะ เอา detail ก่อน ถ้าเป็น Giant ที่เป็น Giant ทู Tech เนี่ย Giant by ทู Tech เนี่ยนะครับ มันจะมี Giant by ทู Tech กับ Giant by ที เจ กับ Anvil นะครับ มันจะแตกต่างกันนะ ถ้าเป็น ทู Tech เนี่ย Heart Shape Box ตัวนั้นจะเย็บตะเข็บคู่ อย่างแรกนะ ตะเข็บคู่ ตรงปลายแขนจะคู่ ตรงชายล่างจะคู่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เนื้อผ้ามันจะค่อนข้างหนากว่า เนื้อผ้ามันจะค่อนข้างหนากว่า แล้วก็ Giant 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 by Anvil กับ Giant by ที เจ เนี่ยนะครับ มันจะเย็บตะเข็บเดี่ยวนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นป้ายป้าย Soft T หรือว่าป้าย ที เจ เนี่ย จะมีความใกล้เคียงกับ Giant by Anvil นะครับ แล้วมีคนถามว่าแล้วเกี่ยวกับความแตกต่างในเรื่องเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออันที่ผมมีอยู่ มา หมดทั้งหมดเลยเหรอ นี่นะครับ อันนี้คือ Heart Shape Box ที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ เนี่ยตัวที่หนึ่งอ่ะตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น Heart Shape Box เห็นไหม Giant by Two Tech Giant by Two Tech นะครับ อันนี้นะ แล้วก็จะเป็นป้ายอย่างเงี้ยนี่ ป้ายจะเป็นอย่างเงี้ย จะมีสองชั้นนะครับตะเข็บตะเข็บเนาะ นี่ ตะเข็บเดียวนะครับ อันตัวที่หนึ่งนะ ไปไปต่อนะครับ อันที่สองครับ นี่ครับ Giant by Two Tech อ่ะให้ดูเป็นอันนั้นเลยนะ เป็นอะไร เป็นตะเข็บคู่เห็นไหม ชายก็จะเป็นคู่นะครับ หน้าหลังเหมือนกันเนาะ ต่อไปตัวที่สามครับ มาดูกันนะ อันนี้เป็น Giant by ที เจ นะเห็นไหม Giant by ที เจ Made in ยู เอส เอ นะครับ ตรงนี้ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ลองดูนะ ตัวนี้เป็นตะเข็บ ตะเข็บเดี่ยวเห็นไหม Single stitch นะครับ ภาษาอังกฤษเรียก single stitch ตะเข็บเดี่ยวบนล่างนะครับ นี่เป็นตะเข็บเดี่ยว นี่ หน้าหลัง มาดูตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นป้าย Soft Tee ที่เขาถามว่าเป็นป้าย Soft Tee คืออะไรนี่เป็นป้าย Soft Tee นะครับนี่นะเห็นไหม ป้าย Soft Tee นี่ครับ อันนี้คือป้าย Soft Tee Made in ยู เอส เอ นะครับ แต่ว่ามันจะจางง่ายตรงนี้นะครับ ตะเข็บอะไรเป็นยังไงเราดูตะเข็บกัน ตะเข็บเป็นตะเข็บเดี่ยวนะครับ ตะเข็บเป็นตะเข็บเดี่ยว อันนี้ก็เป็นตะเข็บเดี่ยว อ่านะครับ ตัวนี้นะ ตะเข็บเดี่ยวนะครับ ตัวที่ห้าตัวตัวตัวที่ห้า ตัวที่ห้า Giant by Two Tech อ่ะทำไม Two Tech ตัวนี้ไม่มีป้ายสีขาวข้างในเหรอพี่ ผมบอกตรงนะ ไม่รู้ มันมีสองแบบนะครับนี่นะ พอเป็น Two Tech ปุ๊บ เป็นตะเข็บอะไรครับ นี่นะครับ ตะเข็บคู่เนาะ ตะเข็บคู่นะครับ Giant by Two Tech ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่ แล้วก็หน้าหลังเหมือนกัน นี่ แล้วก็ ตัวต่อไปครับ อ่ะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวเท่าไหร่หกเจ็ดนี่แหละวันนี้อ่ะ ตัวต่อมาครับ เป็น Giant ไซส์ L ตัวนี้เป็นไซส์ L Giant by Two Tech อ่ะ มีป้ายข้างในนะครับ ตัวนี้พอเป็น Two Tech ปุ๊บ เป็นป้ายคู่นะ เป็นตะเข็บคู่นะ ผมก็จะเลือกเก็บแต่แบบ อันนี้ก็คือการลงทุนของผมนะ ผมก็จะลงทุนในพวกเสื้อยืดที่ผมคิดว่ามีอนาคต อ้าว อีกตัวนี้เป็นป้าย Two Tech แบบนี้ก็มีครับนี่นะ Two Tech แบบนี้ก็มี อันนี้คือผมแบ่งให้ดูได้หลายป้ายนะครับเนี่ย Two Tech นี่นะ Two Tech แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ เห็นไหม ตะเข็บคู่นะตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นี่ Two Tech นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา อันนี้เป็น Giant by Two Tech เหมือนกันนะครับ คือผมเนี่ย ผมเก็บไว้นะครับ มันจะมีประมาณสิบตัว ก็จะเป็นตะเข็บตะเข็บคู่เนี่ยตะเข็บคู่ อันนี้ deadstock เลยนะครับ นี่ deadstock เลยนะนี่ เป็นตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคู่ตะเข็บคู่นี่ deadstock เลย ผมจะพยายามเก็บพวกเนี้ยเป็นเป็นสภาพ deadstock ไว้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่อง ถ้าคุณถ้าคุณเห็นด้วยเอาเอาเอาด้วยตาก่อน มันจะแตกต่างในเรื่องของ ของการตัดเย็บนะครับ ลายสกรีนอะไรมันเหมือนกัน โทนสีอะไรมันเหมือนกัน แตกต่างในเรื่องของการตัดเย็บ แต่ว่า พูดถึงเรื่องของราคา คุณคิดว่าแบบไหนแพงกว่ากันระหว่างตะเข็บเดี่ยวกับตะเข็บคู่ ลองพิมพ์บอกผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ อ่ามีคนพิมพ์มาแล้วนะครับ ตะเข็บเดี่ยวครับ ตะเข็บเดี่ยวครับนะ เดี่ยวแพงกว่า โอเคนะครับ ใช่นะครับ ตามหลักแล้วก็คือตะเข็บเดี่ยวเนี่ยมันมันมันจะแพงกว่า ตามหลักแล้วคือตะเข็บเดี่ยวมันจะแพงกว่านะครับ เป็นธรรมดาเพราะอะไร เพราะว่า คำว่าตะเข็บเดี่ยวเนี่ย หรือว่า single stitch เนี่ย มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าเสื้อยืดตัวนั้นอ่ะ มันเป็นเสื้อยืดจากรุ่นเก่า เพราะมันเป็นการเย็บจากแบบรุ่นเก่าก็คือ single stitch หรือว่าตะเข็บเดี่ยว ดังนั้นเนี่ย มันจะแพงกว่ากัน สมมติว่าเอาสองตัวมาขายราคา เอาเอางี้ก่อน เอา heart shape box สองตัวเนี่ยตะเข็บเดี่ยวกับตะเข็บคู่มาขายนะ สภาพเหมือนกันนะ สีเข้มเท่ากันป้ายอยู่ครบไม่มีตำหนิไม่มีรูเท่ากันเนี่ย ตัวที่ไปก่อนจะเป็นตัวที่เป็นตะเข็บเดี่ยว นะ จะเป็นประมาณนั้น ยกเว้นว่า เอาเหมือนกันหมดเลยไซส์เท่ากันกว้างยาวเท่ากัน ไม่มีตำหนิเหมือนกัน ป้ายแตกต่างกันตะเข็บ ตะเข็บเดี่ยวจะไปเร็วกว่า นี่คือความแตกต่างนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นตะเข็บเดี่ยวก็อาจจะเล่นตัวขายแพงขึ้นมากกว่านิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ใครมีคำถามถามมาได้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการลงทุนในปีหน้านะ ผมก็เลยแนะนำแบบนี้นะสำหรับผมนะครับ กลับไปเรื่องการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเก็บของอย่างเงี้ย อย่างพวก Heart Shape Box ตอนเนี้ยนะครับ ในความคิดของผม ทำไมพี่ออฟถึงซื้อ Heart Shape Box ไว้เยอะขนาดนี้ ผมมั่นใจมากๆว่าปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองห้าหกห้า เนี่ย ในความคิดผมนะ ผมจะเก็บไว้ขายตัวละ สองแสน ถ้าขายไม่ออกผมก็เก็บไว้อย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกว่าคนที่คิดจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในอสังหา ลงทุนในหุ้น ลงทุนในบิตคอยน์ ลงทุนในอะไรก็แล้วแต่เงินที่เอามาลงทุนเนี่ยควรจะเป็นเงินเย็น ควรจะเป็นเงินเย็น ควรที่จะเป็นเงินที่ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ผมเลยแนะนำว่าถ้ามีเงินเย็นก็เก็บไว้ ไม่ต้องรีบขาย สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนมันราคาถูกเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้ แต่สุดท้ายพอมันราคาขึ้นเนี่ย สมมติว่า Heart Shape Box ไปตัวละแสนห้า คุณจะต้องซื้อตัวละแสนห้าเพื่อไปขายตัวละแสน แสนเจ็ด แสนแปด ได้กำไรแค่สามหมื่น แต่ถ้าคุณซื้อตอนเนี้ย อาจจะเจอต่ำสุดนะ แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนหนึ่งมี คุณซื้อแสนหนึ่งแต่คุณก็เป็นเงินเย็นไง คุณก็แช่ไว้อย่างนั้นอ่ะ เมื่อคุณมั่นใจแน่นอนว่าอนาคตเนี่ย Heart Shape Box สองแสน คุณก็ขายตอนสองแสนได้กำไรทันทีหนึ่งแสนหรือว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความคิดของผมนะครับ How about Heart Shape Box fifty fifty Polycotton Tag Giant อ่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยเจอนะ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันก็เป็นตัวที่มี detail หายาก แต่ผมไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอ ผมคิดว่าอาจจะบอกขายได้ราคาที่แพงขึ้น แต่บางคนอาจจะชอบ Heart Shape Box ที่เป็นผ้าร้อยมากกว่าก็ได้นะครับ คุณวิลสันนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลย ก่อนจากกันนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ใครแชร์แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับ แชร์ให้ผมก่อนนะ ไปนะ จะได้มีคนมาดูเยอะนะครับ สวัสดีครับ